สวัสดีครับ วิดีโอตอนนี้นะครับก็เป็นวิดีโอตอนที่ 2 นะครับของซีรีส์ Portfolio Management นะครับโดยวิดีโอตอนนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องความเสี่ยงและผลตอบแทนนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดถึงความเสี่ยงและผลตอบแทนเนี่ยนะครับก็ หลักการง่ายๆนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรา ยิ่ง ลงทุน ในหุ้นนะครับเนี่ยครับ large cap stock small cap stock นะครับตัวผลตอบแทนนะครับและความเสี่ยงก็สูง ส่วนถ้าเกิดว่าเราลดสินทรัพย์เสี่ยงนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนในพวก corporate bond treasury bond T-bill นะความเสี่ยงก็จะต่ำนะครับอันนี้เป็น risk return trade off นะครับ ทีนี้ จากภาพที่เมื่อกี้นะครับที่เราบอกว่า ลงทุนบอนด์เสี่ยงต่ำลงทุนหุ้นเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับภาพที่คนส่วนใหญ่คิดนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งเพิ่มความเสี่ยงผลตอบแทนก็จะยิ่งมากขึ้น นะครับแต่ความเป็นจริง ไม่ใช่นะครับความเป็นจริงคือกราฟด้านขวานะครับสิ่งที่เป็นก็คือเราเพิ่มความเสี่ยงเนี่ยช่วงของผลตอบแทนนะครับ มันมีโอกาสที่จะได้ทั้ง สูงๆเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ต่ำๆนะยิ่งเสี่ยงมากเนี่ยโอ้ช่วงของผลตอบแทนนี่ยิ่งแกว่งนะฮะแกว่งออกจากค่ากลางไปได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูนะครับการลงทุนนะครับในบอนด์นะครับก็จะเห็นว่าช่วงของผลตอบแทนเป็นแบบนี้นะครับความเสี่ยงก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น equity นะครับก็สูงขึ้นมาเป็น VC นะครับ venture cap นะครับพวก สตาร์ทอัพต่างๆนะครับเนี่ยยิ่งสูงขึ้นมานะครับในขณะที่ Fixed Income ของมันเองล่ะ ถ้าเป็น Treasury กับ Corporate Rating ดีๆนะครับลองดู Treasury ก่อนนะครับ ก็ ช่วงไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ แต่ว่า Corporate เริ่มขยับเริ่มกว้าง แต่ถ้าเป็น High Yield Bond นี่ทางเลยนะยิ่งไป take risk นะครับกับ High Yield Bond นะช่วงของผลตอบแทนเนี่ยยิ่ง เบลจากค่าเฉลี่ยเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นหุ้นล่ะนะครับ ถ้าเป็นหุ้นเนี่ย US ก็จะดูปลอดภัยสุดนะ เป็น develop market บริษัทใหญ่นะครับ กิจการค้าขายทั่วโลกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก non US นะครับอาจจะเป็นพวก แต่ยังเป็น develop market อยู่นะครับ ก็ มีความผันผวนนะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่เท่า emerging market นะครับ ในเรื่องของความผันผวนของผลตอบแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ ให้เราเข้าใจนะครับผลตอบแทนและความเสี่ยงนะครับ ทีนี้มาดู Standard Deviation Concept นะครับ ก็เขาบอกว่า 68%นะครับ การลงทุนมันจะอยู่ในระหว่างบวกลบ 1 Standard Deviation นะครับ สมมติว่า mean ของเรานะครับ ค่าเฉลี่ยคือ 10 SD คือ 20 นะครับนี่คือบวก 1 SD ลบ 1 SD นะครับ ก็คือ10 นะฮะ บวกไป 20 นะฮะ แล้วก็ลบ 20 ก็เป็นติดลบ 10 นะครับ 95%ครับ จะอยู่ในช่วงบวกลบ 2 SD ก็คืออยู่ใน range ประมาณลบ 30 ถึง 50 และ 99.7% ครับบอกว่าอยู่ในช่วงบวกลบ 3 SD นะครับก็คือลบ 50 ถึง 70 นี่เอง อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ SD หรือ Standard Deviation นะครับก็คือการที่ค่ากลางนะครับสามารถ เบออกไปได้เท่าไหร่บวกลบนะครับถึงเรียกเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับภาษาไทย ทีนี้ลองมาดูครับว่าวิธีการคำนวณอะไรมายังไงนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเฉยๆนะครับแต่เดี๋ยววิดีโอตอนหน้าเนี่ยจะดูการคำนวณแบบใน ภาคปฏิบัติมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการปฏิบัติจริงเนี่ยกดใน Excel เนี่ยมันง่ายมากแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้สูตรเหล่านี้ด้วยนะครับแต่ในวิดีโอตอนนี้ลองมาดูก่อนนะครับ ก็จากตัวอย่างนี้นะครับพอร์ตมี2หลักทรัพย์นะครับคือ x y นะครับแล้วก็ลงทุนใน x 60% นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็จะต้องเป็นการลงทุนใน y 20 นะครับ ตัว x เนี่ยให้ return 12% นะครับ ในขณะที่ ตัว y อันนี้ SD ขอข้ามก่อนนะฮะตัว y ให้ return 20 นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ y return 20 นะฮะอันนี้เป็น return นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็น SD เนี่ยนะครับก็ อันนี้ตัว x นะฮะ 16% นะครับแล้วก็ตัว y นะครับ 20% ผมขอโทษ ตืดตืดตืด 30% ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ 30% นะครับ เวลาแบบนี้เราคิดผลตอบแทนและความเสี่ยงยังไงนะครับอันนี้ให้ correlation มาด้วยนะฮะในสูตรต้องใช้ correlation นะครับคิดผลตอบแทนและความเสี่ยงยังไงนะครับลองดูนะครับก็ ถ้าคิดผลตอบแทนนะครับเราก็เอา weight ของตัวแรกนะครับคูณกับ return ของตัวแรกนะแล้วก็บวกของ weight ตัวที่2 1ลบ weight ตัวแรกมันคือ weight ตัวที่2นั่นเองนะครับแล้วก็คูณกับ return นะครับของ weight ตัวที่2นะครับก็คือ weight ตัวแรก 0.6 คูณ return 12% นะครับ บวก weight ตัวที่2 0.4 นะครับคูณ return 20% นะครับกดคำนวณออกมามันก็จะเท่ากับ 15.2% นั่นเองนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็น SD ล่ะนะครับหายังไงนะครับ มันก็จะใช้ weight ตัวที่1นะฮะยกกำลัง2นะฮะ weight ตัวที่2ยกกำลัง2นะครับบวก เอาเป็นว่าผมไม่อ่านสูตรให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ว่า มันจะมีสูตรที่เด็กๆเขาท่องกันง่ายๆนะเพื่อให้พอเห็นเทคนิคการจำก่อนนะฮะหน้ากำลัง2นะฮะบวกหลังกำลัง2บวก2หน้าหลังนะครับอันนี้ก็คือ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเรียนมาจากที่ไหนที่มีคนสอนแบบการท่องสูตร Finance ลักษณะนี้นะครับแต่หน้ากำลังสองคืออะไรมันคือ Weight ตัวแรกแล้วก็ SD ตัวแรกนะครับ แต่ว่ายกกำลังสองทั้งคู่นะครับ หลังกำลังสองก็เป็น weight ตัวที่ 2 SD ตัวที่ 2 แล้วก็ยกกำลังสองทั้งคู่ 2 หน้าหลังนะครับก็เป็น 2 แล้วก็ weight 1 weight 2นะครับ แล้วก็ covariance ของ 2 ตัวนะครับ ซึ่ง covariance เนี่ยมันหาได้จากการเอา correlation คูณ SD ของหลักทรัพย์ที่ 1 กับ SD หลักทรัพย์ที่ 2 ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในที่นี้ผมแทนสูตรโดยใช้ตรงนี้ เพราะเขามี correlation มาให้ 0.5 ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแทนสูตรเข้าไปนะครับ 0.6 ยกกำลัง2คูณ 0.16 ยกกำลัง2นะครับ บวก 0.4 กำลัง2คูณ 0.3 กำลัง2บวก 2 อันนี้ก็เป็น weight 1 weight 2นะฮะ weight ตัวแรกกับ weight ตัวที่2นะครับ แล้วก็คูณ correlation เข้าไปนะครับ แล้วก็คูณ SD ของทั้ง 2 ตัวเข้าไปอ่ะมันบรรทัดไม่พอแล้ว ผมเอาง่ายๆตรงนี้แล้วกันคูณ 0.16 กับคูณ 0.3 เข้าไปนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ 0.035 นะครับ หลังจากนั้นพอเราใส่ root ค่านี้นะครับ มันก็จะออกมาเท่ากับ 18.74%นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหา return แล้วก็ SD นะครับ ซึ่งในทางหลักการเขาสอนกันแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวในทางปฏิบัติผมกด Excel ให้ดูง่ายกว่านี้เยอะ ไม่ต้องจำสูตรด้วยนะครับ ไม่ต้องจำสูตรเลยในแม้แต่นิดเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับมาดูค่าสถิติที่เราใช้วิเคราะห์ความเสี่ยงกันนะครับ ก็ตัวความผันผวนนะครับ ตัว variance นะฮะหรือว่าเป็น SD นะครับ ก็คือ vol นะครับ เราวัดนะครับเราวัดความผันผวนนะครับ หรือว่า เรียกว่าวัดความผันผวนของ return นะครับ Covariance นะครับ ตัวถัดมานะครับ Covariance ตัวนี้นะครับ เราจะดูว่า เป็นการวัดว่าตัว 2 ตัวเนี่ยมัน move ไปด้วยกันไหมนะครับแล้วก็ correlation นะครับ correlation คือเราดูแล้วว่ามัน move ไปด้วยกันมากแค่ไหนนะครับ คือ มันต้องเป็น linear relationship นะฮะแล้วเราดูว่า 2 ตัวเนี่ยมัน move ไปด้วยกันมากแค่ไหนนะครับ ถ้า-1ก็ไม่มีความสัมพันธ์เลยนะครับ no relationship นะครับ บวก 1 ก็ไปด้วยกันแบบเต็มที่ อ๋อผมพูดผิด 0ต้องเขียนตรงนี้ผมขอโทษนี่ อันนี้0ถ้า0เนี่ยคือไม่มีความสัมพันธ์เลย no relationship นะครับ ถ้าเป็น0เนี่ย นะครับ no relationship แต่ถ้าเป็น-1เนี่ยคือมันสวนทางกันนะครับ ส่วนบวก1เนี่ยไปด้วยกันเต็มที่เลยนะครับ ทีนี้ correlation นะครับหามาจากอะไรนะครับ มันคือ covariance หาร SD ของหลักทรัพย์ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็มาจากสมการนี้นะฮะสังเกตนะ Correlation มันคูณ SD แล้วมันออกมาเป็น Covariance ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหา Correlation ก็ต้องเอา Covariance หาร SD ตรงนี้นะครับ โอเควิดีโอตอนนี้อาจจะดูหลักการทฤษฎีหน่อยในเรื่องของผลตอบแทนและความเสี่ยง แต่เดี๋ยวตอนหน้านะครับมาประยุกต์ใช้กฎ Excel นะครับก็จะเห็นภาพและก็เข้าใจง่ายขึ้นครับ ตอนนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ